นักสู้ที่ปรารถนาความแข็งแกร่งนะมีความรู้สึกที่ไม่แพ้ใครอยู่ภายในเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่านายจะผ่านอะไรมา ฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้น แต่ว่าเพื่อความทะยานอยากของตัวเองนายเล่นสนุกกับชะตากรรมของ clan ที่ถือเป็นวิญญาณของ fighter นายยามเกียรติพวกเรา จงทลายกรงแห่งผนึกจนพินาศแล้วจุติลงมาร่างแปลแห่งสายฟ้า Ride the Vanguard Dragonic Kaiser Vermilion ฉันจะจัดการนาย โซริวเลออน
สัมผัสได้ถึงภาพอันเกลี้ยวกล่อม ไคคุง ไคคุงงั้นเหรอ
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らばかり。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強 Top of the world 真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいざ限界まで Break out。
ขอเรียกมังกรปีศาจผู้บ้าคลั่งการุด้าและกินคาคุ Counter Blast ของกินคาคุ เอาการ์ดจาก deck หนึ่งใบเข้า damage zone เอาแล้วนะโซลิวเลออน Dragonic Kaiser Vermilion Limit Break
ไรที่หนึ่งร้อยสองคำพิพากษาของสายลม
พลังจะเพิ่มขึ้น สองพัน ทำการโจมตี unit ทั้งหมดที่อยู่แถวหน้า
ไม่ป้องกัน
First check Second check นี่คือความพิโรธของ clan ทั้งสามที่ถูกนายทรยศ Vermilion Thunderbolt การูน่าก็โจมตีด้วย
ไม่ป้องกัน
ด้วย skill ของการูน่า หงายหน้าการ์ดหนึ่งใบใน damage zone skill ของกินคาคุ เอาการ์ดหนึ่งใบกลับเข้า deck จบ turn แล้ว
ยังไม่พอหรอก อย่างความพิโรธของแคลนทั้งสามนั่นน่ะ มันยังเทียบไม่ได้กับโศกนาฏกรรมที่เผ่าพันธุ์ของฉันเคยเจอเลยสักนิด ตอนที่อควาฟอส ถูกผนึกเอาไว้ด้วยความว่างเปล่า ตอนที่ชาวโซริวของฉัน ถูกช่วงชิงอิสระ และต้องตกอยู่ในความสิ้นหวัง ไม่มีใครคิดจะยื่นมือเข้ามาช่วยทั้งนั้น เป็นเวลาแสนยาวนานจนเรื่องราวนั้นได้กลายเป็นตำนาน ถึงอย่างนั้นแล้วฉันยังได้รับพลังแห่งความว่างเปล่าถูกเลือกเป็นผู้ชี้นำแคลนเพื่อกอบกู้เคลอย่างนั้นเหรอ <laughs> อย่าพูดให้ขำจะดีกว่า จงรับรู้ความโกรธเกรี้ยวของควอฟอสเอาไว้ซะ สายลมเอ๋ยจงมอบพลังให้บุตรแห่งโซริว Stand and Draw ดูซะ นี่คือกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากที่ชำระล้างทุกความชั่วร้าย ชื่อนั้นคือความยุติธรรมไร มังกรครามวายุเมลสตอม
อ๋อ โอ้โอ้
ไอจีคุณพี่ครับ
รู้สึกปวดหัวมากเลย
นี่หรือว่าเป็นเพราะพลังแห่งความว่างเปล่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าพวกเราไม่เป็นอะไรเลยนะครับ คุณพี่ จะพักสักหน่อยก่อนไหมล่ะไอจิ
ไม่เป็นไรครับ เราไปกันเถอะ
ถ้าปวดขึ้นมาอีกก็ให้รีบบอกนะถ้าถึงเวลาจะเป็นแล้วก็ผมจะแบกขึ้นหลังเองนะครับ
ขอบใจมากนะ ต้องเร่งมือเขาแล้ว มันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลย
เออเออ
อ๋อ
รู้สึกปวดหัวจังเลยครับ
ท่านเรนแย่แล้วยาแก้ปวดหัวไม่สิต้องใช้ยาลดไข้
ดูเหมือนจะไม่ใช่อาการป่วยแล้วครับ
ไม่ได้นะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆสิ
ชาลีนเธอจะไปเป็นห่วงศัตรูทำไมเนี่ย
ก็แหม
ยังไงก็ขอบใจนะแต่แทนที่จะเป็นห่วงผมพวกเธอสองคนน่ะเป็นห่วงว่าตัวเองจะแพ้น่าจะดีกว่านะ
<laughs> ของจริงนะหลังจากนี้ต่างหาก
ใช่ใช่
ไม่ไหวเลยเป็นสายลมที่แย่จริงๆนะ
ฐานเพนกวินผู้คอยส่งสัญญาณโซบาส ดีอาร์แมนเตสคิปลัสเมลสตรอม ไปเลยสตรอมไรเดอร์ดีอาร์แมนเตส skill ของดีอาร์แมนเตสถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกของ turn พลังจะเพิ่มขึ้น สองพัน
ไม่ป้องกัน
ย้ายดีอาร์แมนเตสมาข้างหลัง ให้เมลสตรอมไปข้างหน้า ไปเลยเมลสตรอม
เออเออเฮ้ย
ไปเลยฐานเพนกวิน
การโจมตีครั้งที่สามเหรอ
การโจมตีครั้งต่อไปคือความเจ็บปวดของชนเผ่าโซริว เอาแล้วนะ limit break ของมังกรครามวายุเมลสตรอม นี่เป็นการโจมตีครั้งที่สี่ พลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน ให้คิปลัสใช้ boost โจมตีไคเซอร์เวอร์มิเลียน
ป้องกัน หน้าไม้มังกรปีศาจเซโอโบสปาร์คเอสดราโกคิด
Twin Drive First check Second check เหลืออีกหนึ่งใบโทษฐานที่ปล่อยให้เครื่องสังเวยลุกขึ้นมาก่อกบฏ นายจะต้องชดใช้ จะให้ได้ลิ้มรสความทรมานชั่วนิรันดร์ ความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังที่เผ่าพันธุ์ของฉันต้องเลือนหายไปจงรับรู้มันไว้ซะ
นายกลัวขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ความโดดเดี่ยวกับความสิ้นหวังที่ต้องถูกลืมนายยอมแพ้ให้ของแบบนั้นงั้นเหรอ
อย่างนายจะไปรู้อะไร
ฉันรู้สิ ฉันเคยเห็น fighter ที่เจอชะตากรรมเดียวกันกับนายมาก่อน
ไข่คุงไม่รู้ตัวเหรอว่าเด็กของตัวเองถูกเปลี่ยนไปนะ
หรือก็คือนาย จะบอกว่า deck ของนายกับฉันถูกพลังประหลาดบางอย่างสับเปลี่ยนให้กลายเป็น deck ใหม่อย่างนั้นเหรอ
แล้วไข่คุงจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ นี่แหละคือ deck ของฉัน ไอจิพยายามจะช่วย แคลนที่ถูกลืมเลือนด้วยตัวคนเดียว
รอยัลพาลาดินเหรอ เซนโดไอจิกับตัวฉันไม่สิกับเผ่าพันธุ์ของฉันน่ะมันคนละชั้นโดยสิ้นเชิงนะ
เออ คนละชั้นเลย หมอนั่นใช้พลังของตัวเองอย่างเดียว เพื่อสู้กับการลืมเลือนและความสิ้นหวังจนสร้างหนทางของตัวเองได้ ไม่เหมือนคนที่ขายวิญญาณให้ความว่างเปล่าหลงลืมในวิถีทางของ fighter แล้วลดตัวไปเป็นตัวหมากอย่างนายหรอกเนอะ
ว่าไงนะนี่
Stand and draw ฉันจะต้อง ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ Cross Ride The Vanguard จงมอบปีกสีขาวและคมดาบสีเงินแด่มังกรแห่งสวรรค์ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood
อ๋อเมื่อกี้นี่มันฉันเองก็สัมผัสได้ คุณพี่ครับ
ไข่คุง
ดราโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัดอย่างนั้นเหรอ ทำไมนายถึงได้
อ๋อ
เวอร์มิเลียนเดอะบลัด ฉันไม่เห็นรู้จัก
ก็เคยได้ยินมานะ แต่ไม่นึกว่าจะมีอยู่จริง
แล้วการ์ดระดับนั้นก็เลือกไคโทจิกิเป็นเจ้าของ แบบนั้นเองสินะ
เมื่อมีไคเซอร์เวอร์มิเลียนอยู่ใน soul พลังจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เขาเรียก Dusty Plasma Dragon อย่างนายน่ะไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกไอจีหรอก The Blood Ultimate Break Counter Blast พลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน เราได้ critical เพิ่มอีกหนึ่ง นายน่ะลุกขึ้นมาไม่ได้แล้ว นี่คือทันจากสวรรค์ Vermilion Catastrophe
ป้องกัน
First check ส่งพลังให้การูด้า จากนั้น draw Second check
ว้า
ไคโทชิกิที่ถูกเลือกโดยไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัดเหรอ นายน่ะหยุดสายลมของฉันได้หรือเปล่าล่ะ
ให้กินกาคูใช้ boost ไล่การูด้าโจมตี
ไม่ป้องกัน Damage check Second check
อะไรกัน
นี่ก็คือคำตอบของสายลม
skill ของการูด้า หงายเรดริเวอร์ที่อยู่ใน damage zone จบ turn แล้ว
Stand and draw <laughs> มังกรที่ถือกำเนิดขึ้นจากการถักทอสายลมและท้องทะเลไว้ด้วยกัน จงขับขานตำนาน ด้วยร่างที่เจ้าปรารถนา มังกรครามวายุผู้พิชิต Glory Maelstrom Cross Right
อ๋อ
อ๋อ
ไคคุง
จงดูไว้ซะ นี่คือสุดยอดอควาฟอสที่ถูกทำให้คืนชีพขึ้นมาด้วยพลังของฉันไงล่ะ โอ้
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
กลอรี่เมลสตรอม
ซุยโกะ
เจ้านั่นน่ะ คือผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยพิพากษาผู้ที่ก่อสงครามที่ไร้ความหมายไม่มีวันจบสิ้น เป็นบังกรในตำนาน
ว่าไงนะ
โอ้
มี fighter ที่ใช้การ์ดนั่นได้ด้วยเหรอเนี่ย จริงสิ ถ้าเป็นคนที่ควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าได้แล้วก็
เมื่อมีเมลสตอมอยู่ใน soul พลังก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ขอเรียก เคาน์เตอร์บัสของคิปลัส ฮึม ดูเหมือนนายก็มียอดมังกรเหมือนกัน แต่มันจะจบแค่นี้ละ นึกว่าเป็นเกียรติซะเถอะ เดียแมนเตส โจมตีดัสตี้พลาสมา
ป้องกันด้วยเดเซิร์ตกันเนอร์ไรเอน
เมลสตอมโจมตีดัสตี้พลาสมา โจมตีเดอะบรัต รับคำพิพากษาของสายลมไปซะกอรี่เบลสตรอม Ultimate Break
สปาร์คเอส โอดราก้อนเมส จากนั้นให้การูด้า intercept
ยังคิดจะดิ้นรนอีกเหรอรับชะตากรรมที่จะต้องสูญสลายไปซะเถอะ ไคโทชิกิ
อย่ามาพูดบ้าๆฉันจะต้องชนะ เพื่อคนที่ฉันยอมรับ และเพื่อแวนการ์ดไฟเตอร์ ที่ปรารถนาเส้นทางของตัวเองเหมือนกับฉัน
เช็ค ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง
ฮะ
จบแล้วล่ะ ดี วาย Blowing
อ้า
นั่นมัน
อะไรอ่ะ
ท่านเลออน
ท่านเรน
อืม
อ๋อ
ไม่จริง ไคคุง
เซนโดไอจิ
ไคคุง ไคคุง ไคคุง
ใคร
ใครแพ้อย่างนั้นเหรองั้นต่อไปคือเรนคุงเหรอ
ไม่หรอกเขายกตำแหน่งหัวหน้าทีมให้ใครไปแล้ว
ใช่ตอนนี้คนที่จะหยุดโซริวเลออนได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
อืม
ไอจิ
ไคคุง ทำใจดีๆไว้ไคคุง
ไอจิ
ไคคุง
คือว่าฉัน
เอ๊ะ
นอกจากไม่ได้ ร่วมสู้ไปพร้อมกับนายแล้ว ยังไม่เคยให้กำลังใจนายด้วยซ้ำ ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไคคุง ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ตอนที่ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรหรือเดินไปทางไหนต่อ คนที่ชี้ทางให้ฉันก็คือไคคุงนะเส้นทางของพวกเรามันยังไม่จบหรอกเส้นทางที่มาบรรจบกันมันต้องมีอีกอย่างแน่นอน
คราวนี้นายเป็นฝ่ายชี้ทางให้ฉันเหรอ
เพราะฉะนั้นไคคุงพยายามก็นะ ไคคุง
เออ ท่านเรน
นี่มัน
ไฟเตอร์ที่พ่ายแพ้จะสูญเสียสิทธิ์ในการมีตัวตน เป็นแบบนั้นสินะ
ไม่นะไม่เอาอย่าหายไปไหนนะไคคุง
นายไปเถอะไอจิ ไปสู่เส้นทางของพวกเรา
ไคคุง ไคคุง ไคคุง
คุณพี่ครับ ไอจิ
น่าสงสารจังเลยนะ
อืม เดี๋ยวสิชาลีนพูดอะไรของเธอ พวกเราติดตามท่านเลออนมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นนะ จากนี้ไปก็จะต้องเชื่อในตัวท่านเลออน
เอออืม แต่ว่าท่านเลออนในตอนนี้น่ากลัวนิดหน่อย
อืม
เซนโดไอจิ ใช่จริงๆพวกเราสองคนมีชะตาจะต้องห้ำหั่นกัน
เส้นทางของพวกเรา จะต้องไม่จบลงตรงนี้เด็ดขาด คอยดูนะไคคุง เรามาตัดสินกันเลยโซริวเลออน
負けず嫌い君って私みたい。ムキになってヒートアップしちゃう。一番そばの味方でお手本がライバル。君でなくちゃ張り合いがない。頑張れるよ、ありがとね。
โซลิวเลออน แวนการ์ดไฟเตอร์ที่ไคคุงไม่สามารถเอาชนะได้แต่ว่า
เซนโดไอจิ ฉันรู้อยู่แล้วว่าพวกเราจะต้องมาเจอกันในลักษณะนี้ สายลมจะพัดไปทางไหนกันนะ
ฉันจะต้องชนะพร้อมกับความรู้สึกของพวกพ้องที่พ่ายแพ้ไปแล้วตอนต่อไปแสงสว่างและความว่างเปล่าไคคุงเส้นทางที่พวกเราจะมาบรรจบกันคือหลังจากเอาชนะเลออนคุงที่ถูกครอบงำโดยความว่างเปล่าแล้วสินะ